อพันธุ์เตี้ยเตี้ยจริงๆเตี้ยแบบเตี้ยแบบ เตี้ยเตี้ยสุดๆ สามคืบ ความยาวก็ประมาณ สามสิบเซนติเมตรได้ไหม ดูรอบๆบริเวณ ขอบคุณ เด็กเด็กที่กำลังกำลังหัดคานนี่คานมานี่ เนี่ย ก้านมะละกอนะคะ เราให้ดูเลยนะคะว่า ก้านมะละกอ ก้าน ได้ศอกหนึ่ง ออกลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีอยู่สามต้นนะคะเรามาดูกันว่า ดูรอบๆบริเวณ ว่าเตี้ยขนาดไหน นี่นะคะ ก้านมะละกออุ้ย เราจะไอเอา เอาก้านเอาก้านมะละกอมาวัดให้ดูอีก จ้านี่ออกสองลูกแล้วต้นนี้ ความสูงจากพื้นดิน กี่คืบ หนึ่ง สองได้เลยนะคะนี่เด็ดได้เลยนะคะเด็ดได้เลยนะคะ เตี้ยจริงๆค่ะนี่รอบรอบรอบต้น ดอกเยอะมากเลยค่ะนี่ดอก ดูรอบรอบบริเวณ ขอบคุณค่ะ มะละกอพันธุ์เตี้ยเตี้ยมากๆเลยนะคะประมาณหนึ่งศอก หนึ่งศอกจริงๆนะคะเนี่ย วัดดู หนึ่งศอกจริงๆสามคืบ ความยาวก็ประมาณ สามสิบเซนติเมตรได้ไหมแล้วมีอยู่สามต้น สุดยอดไปเลยค่ะ พันธุ์เตี้ยจริงๆ หาดูได้ยากมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรา มะละกอเลย นี่ก็ก้านกว่าๆสามสิบเซนติเมตรประมาณสี่สิบสี่สิบ สี่สิบหรือห้าสิบเซนติเมตร ว่าเตี้ยขนาดไหน นี่นะคะ ก้านมะละกออุ้ย ก็ประมาณ ประมาณสี่สิบเซนติเมตรนะคะเนี่ย ดอกเยอะเยอะนะคะมีลูกอยู่สามลูก มะละกอสามคืบ ความยาวก็ประมาณ สามสิบเซนติเมตรได้ไหม <laughs> เด็กๆที่กำลังกำลังหัดคานนี่คานมานี่ เดี๋ยวเรา ดูรอบๆบริเวณ ขอบคุณได้เลยนะคะนี่เด็ดได้เลยนะคะเด็ดได้เลยนะคะ เตี้ยจริงๆค่ะนี่รอบรอบรอบต้น ดอกเยอะมากเลยค่ะนี่ดอก ต้นนี้เป็นยังไง นี่ต้นนี้ก็ออกลูกแล้วนะคะ สามคืบ ความยาวก็ประมาณ สามสิบเซนติเมตรได้ไหม <laughs> เด็กๆที่กำลังกำลังหัดคานนี่คานมานี่ ว่าเตี้ยขนาดไหน นี่นะคะ ก้านมะละกออุ้ย ก็ประมาณ ประมาณสี่สิบเซนติเมตรนะคะเนี่ย ดอกเยอะเยอะนะคะมีลูกอยู่สามลูก มะละกอ ว่าเตี้ยขนาดไหน นี่นะคะ ก้านมะละกออุ้ย นี่ ต้นประมาณหนึ่งศอก ออกลูกเรียบร้อยจ้านี่ออกสองลูกแล้วต้นนี้ ความสูงจากพื้นดิน กี่คืบ หนึ่ง สอง ต้นนี้เป็นยังไง นี่ต้นนี้ก็ออกลูกแล้วนะคะ ได้เลยนะคะนี่เด็ดได้เลยนะคะเด็ดได้เลยนะคะ เตี้ยจริงๆค่ะนี่รอบรอบรอบต้น ดอกเยอะมากเลยค่ะนี่ดอก เนี่ย ก้านมะละกอนะคะ เราให้ดูเลยนะคะว่า ก้านมะละกอ ก้านได้เลยนะคะนี่เด็ดได้เลยนะคะเด็ดได้เลยนะคะ เตี้ยจริงๆค่ะนี่รอบรอบรอบต้น ดอกเยอะมากเลยค่ะนี่ดอก กอพันเตี้ยเตี้ยจริงๆเตี้ยแบบ เตี้ยแบบ เตี้ยเตี้ยสุดๆ นี่วัดจากพื้นดินให้ดูเลยนะคะ นี่หนึ่งก้านต้นนี้มีอยู่สามลูกนะคะ สูงกว่าเพื่อนอยู่นิดนึงนะคะสูงกว่าเพื่อน ไม้บรรทัดหนึ่งก็สามสิบเซนติเมตร ว่าเตี้ยขนาดไหน นี่นะคะ ก้านมะละกออุ้ย ดูรอบๆบริเวณ ออกมะละกอเลย นี่ก็ก้านกว่าๆสามสิบเซนติเมตร ประมาณสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบหรือห้าสิบเซนติเมตร นี่วัดจากพื้นดินให้ดูเลยนะคะ นี่หนึ่งก้านมีอยู่สามต้น มาดูกันค่ะต้นนี้ ต้นนี้มีอยู่สามลูก สามคืบ ความยาวก็ประมาณ สามสิบเซนติเมตรได้ไหมมะละกอยาวประมาณเท่านี้นะคะ เอาก้านของมะละกอวัดเลย <laughs> เตี้ยจริงๆค่ะนี่ ได้ศอกหนึ่ง ออกลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีอยู่สามต้นนะคะ เรามาดูกันว่า มีอยู่สามต้น มาดูกันค่ะต้นนี้ ต้นนี้มีอยู่สามลูก ขอบคุณนะคะที่รับชมวิดีโอนี้ ดอกมะละกอนะคะ ดกมากๆนะคะดอก นี่ก็คือลูกเขานะคะ สองต้นนั้นก็ ออกลูกแล้ว เดี๋ยวเรา ได้ศอกหนึ่ง ออกลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีอยู่สามต้นนะคะ เรามาดูกันว่า เดี๋ยวเรา จากพื้นดินเลยนะคะ มาดูต้นนี้ดกดกแล้วมีอยู่สามต้น สุดยอดไปเลยค่ะ พันเตี้ยจริงๆ หาดูได้ยากมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรา ว่าเตี้ยขนาดไหน นี่นะคะ ก้านมะละกออุ้ย ขอบคุณนะคะที่รับชมวิดีโอนี้สามคืบ ความยาวก็ประมาณ สามสิบเซนติเมตรได้ไหมห้องเรามาดู มะละกอพันเตี้ยนะคะ เตี้ยจริงๆค่ะ ประมาณหนึ่งศอกนะคะนี่พื้นดินนะคะ นี่พื้นดิน นี่คือออกลูกแล้วนะคะ เตี้ยจริงๆต้นนี้มีอยู่สามลูกนะคะ สูงกว่าเพื่อนอยู่นิดนึงนะคะ สูงกว่าเพื่อน ไม้บรรทัดหนึ่งก็สามสิบเซนติเมตร ดอกมะละกอนะคะ ดกมากๆนะคะดอก นี่ก็คือลูกเขานะคะ สองต้นนั้นก็ ออกลูกแล้ว มีอยู่สามต้น สุดยอดไปเลยค่ะ พันเตี้ยจริงๆ หาดูได้ยากมากเลยนะ เนี่ย ก้านมะละกอนะคะ เราให้ดูเลยนะคะว่า ก้านมะละกอ แล้วมีอยู่สามต้น สุดยอดไปเลยค่ะ พันเตี้ยจริงๆ หาดูได้ยากมากเลยนะมะละกอเลย นี่ก็ก้านกว่าๆสามสิบเซนติเมตร ประมาณสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบหรือห้าสิบเซนติเมตร แล้วมีอยู่สามต้น สุดยอดไปเลยค่ะ พัน